สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอ ลัคนาพฤษภนะฮะ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนกุมภาพันธ์นะครับดาวที่สัมผุดในกระดานเนี่ย สัมผุดณวันที่1กุมภาพันธ์นะครับ มาเริ่มกันนะฮะ ลัคนาพฤษภเนี่ย ดาวประจำตัวคุณเนี่ย คือดาวศุกร์นะฮะทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยณวันที่1กุมภาเนี่ย สถิตที่ราศีกุมครับนะฮะเป็นภพที่10อันนี้ภพการงานนะภพกรรมะภพการงานนะฮะ เท่ากับว่าคุณนะฮะ ไปอยู่ภพการงานเนี่ย มีอะไรทำมากขึ้นกว่าเก่าครับ นะฮะไองานการที่คุณทำอยู่เนี่ยอันนั้นก็ทำอยู่ปกติครับนะฮะไม่เกี่ยวกับว่าตนุรักษ์คุณไปอยู่ที่ภพการงานไอ้ตรงเนี้ยมันหมายถึงว่า มีอะไรพิเศษ ในการทำนะจะต้องทำอะไรเพิ่มขึ้นหรือพิเศษขึ้น ในช่วงนี้น่าจะประมาณอย่างนั้น ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะฮะต้องบอกก่อนอยู่ภพการกระทำคือ ไอ้ที่แน่ๆพฤษภเนี่ยเดือน กุมภาพันธ์เนี่ย มีอะไรให้ทำมากกว่าเก่าก็แล้วกันนะ เนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยนะฮะ และทีนี้ ที่ตัวเองอะบ้านตัวเองอะใครมาอยู่นะฮะที่ราศีพฤษภเนี่ย ดาวอังคารครับมาอยู่นะฮะดาวอังคารมาอยู่นะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งสักครู่ครับถอยกันมาก่อน ลืมไปว่าดาวศุกร์ที่เป็นตนุรักษ์คุณเนี่ยยังมีอีกเจ้าเรือนหนึ่งลืมโทษดีอยู่ที่ราศีตุลครับ อันนี้เป็นภพอรินะ อริปัญหาอุปสรรคนะฮะ อริมาสู่การงานนะถ้านี่ไงเริ่มเจอเขาโครงแล้วอะไรฮะ ตัวเองมีอะไรให้ทำมากเป็นพิเศษเพราะอะไรฮะ เพราะที่ภพการงานหรือการกระทำเนี่ย นะฮะมีอริเข้ามาอยู่ร่วมด้วย อริอยู่ร่วมด้วยในภพการงาน งานที่ทำที่เป็นประจำอยู่อ่ะ อาจมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น นะหรือ งานที่ไปทำอะไรเป็นพิเศษที่บอกมาสักครู่เนี้ย อันนี้อาจมีอุปสรรคร่วมด้วยนะฮะเพราะว่าที่ราศีตุล มีพระเกตเนี่ยเพิ่งมาเลยไม่นานเพิ่งมาได้ไม่กี่วันฮะนะยังเก็บกับ ยังเอาเสื้อผ้าใส่ตู้ไม่เสร็จเลยฮะพระเกตเพิ่งมานะฮะ พระเกตอยู่ที่ราศีตุลเนี่ย เกตเนี่ยให้นึกถึงอะไรฮะให้นึกถึงแก้วน้ำใส่น้ำไว้วางไว้ น้ำก็นิ่งอ่ะคุณลองเอามือไปดิดที่แก้วเบาๆปิ้ง น้ำจะกระเพื่อมเลยนี่แหละพระเกตอ่ะ เกิดแรงกระเพื่อมเกิดการเคลื่อนไหว ในภพอริแสดงว่า อยู่ไม่ติดและอริปัญหา อุปสรรค ภาระหนี้สิน อะไรอย่างเงี้ยอยู่ไม่ติดแล้ว อริเนี่ย ยังเป็นเรื่องของความเจ็บป่วยด้วยนะครับ ยังมีความเจ็บป่วยแทรกเข้ามาด้วยนะครับเกตอยู่ก็ไม่นิ่งสินะฮะก็ไม่นิ่งสินะฮะ อย่างนี้ทำงานจนป่วยไหม ทายได้นะครับอย่าคิดว่าทายไม่ได้ทายได้นะครับคุณทำงานจนป่วยทายได้นะครับไม่ได้พูดเล่นอันนี้เรื่องจริง นะฮะและเคยเจอด้วยแต่ไม่เยอะแต่ไม่เยอะแต่ยืนยันว่าทายได้ทายได้เคยเจอไงก็เลยต้องบอกว่าทายได้เนี่ยนะฮะเคยเจอแต่ไม่ได้หนักหนาสาหัสสากรรจ์อะไรประมาณนี้ ฮะประมาณนี้นะฮะ ทีนี้คุณ จะทำอะไรเป็นพิเศษหรือ งานเก่าที่ทำอยู่ที่ทำปัจจุบันเนี่ยเกิดปัญหาอุปสรรคขึ้นนะ ทีนี้มาดูซิใครมาอยู่ที่บ้านดาวอังคารครับ นะอังคารก็ส่งเจ้าเรือนเหมือนกันอันดับแรกเลยอยู่ข้างๆบ้านเลยมาจากเมษฮะมาจากเมษ เมษนี่ วินาศนะฮะวินาศนะวินาศอันเดียวกัน หมายถึงต่างถิ่นแดนไกลเบื้องหลังลึกลับบอกใครไม่ได้ <laughs> วินาศนะฮะอีกเจ้าเรือนหนึ่งของ ดาวอังคารก็คือพิจิก ปัตตานีฮะ คู่ครอง คู่หุ้นส่วน คู่สัญญา นะฮะ ทีนี้อังคารมาอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย ที่เราไปอยู่ตรงเนี้ยมีปัญหาอุปสรรคอะไรกระเพื่อมขึ้นเนี่ย มีอังคารนี่มีส่วนไหมได้นะ วินาศเนี่ย คือความเสียหาย มีความเสียหายเข้ามา ทายอย่างนี้ก็ได้นะฮะ แต่ตรงเนี้ย อังคารน่ะไม่ได้มาจากเมษ อังคารน่ะเขาอยู่มิถุนเขาถอยหลังมาที่พฤษภ อังคารเนี่ยไปอยู่มิถุนเนี่ยไปอยู่ในภพของการติดต่อประสานงาน นะ หรืออาจจะเป็น เพื่อน ญาติก็ได้ไปติดต่อเพื่อนติดต่อญาติหรือติดต่อประสานงานอะไรก็แล้วแต่ เขาถอยหลังกลับมานะฮะ ความเสียหายเนี่ย มันมาจาก ครั้งหนึ่งเมื่อประมาณ ปลายปีที่แล้วเพราะอังคารเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้ปลายปีที่แล้วเขาเพิ่งถอยมา เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย ไปติดต่ออะไรไว้ไหม ความเสียหายถึงได้ถอยหลังกลับมาให้เกิดปัญหาเรื่องของการทำงานแล้วคุณไปแก้ไขอยู่เนี่ย เมื่อปลายปีที่แล้วอะไปติดต่ออะไรไว้ไหมเรื่องนั้นแหละ กลับมาสร้างความวุ่นวายนี่อังคารไงถูกแล้วน่าจะอยู่แถวแถวนี้แหละ นะอยู่แถวแถวนี้แหละ หรืออีกในหนึ่ง คู่ครองก็ได้อังคารเนี่ยมาจากอันนี้ วินาศนาแล้วนะมาจากคู่ครองด้วย คู่ครองมาทับลักษณ์ นะถ้าเอาคุยเรื่องคู่ครองด้วยคุยเรื่องคู่ครองถ้าอังคารดวงเดียวนะ คู่ครองเนี่ยมีการติดต่อหรือประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับคู่ครองคือตัวเองไป มี ติดต่อเรื่องคู่ครองอ่ะตัวเองไปรู้จักกันนะอ่ะแหมหาคำอธิบายยาก <laughs> ไปรู้จักมักกี่อะไรเขาไหมเมื่อ ปลายปีก่อนปีใหม่เนี่ยอ่ะก่อนปีใหม่อ่ะ นะฮะ แล้วเขาถอยหลังกลับมาทับเนี่ย นะถ้าเอาเฉพาะปัตตานีอย่างเดียวนะ แสดงว่าไอ้ที่คุยกันไว้อะช่วงเนี้ยเขาเริ่มเข้ามาในชีวิตแล้ว ถ่ายได้อย่างนั้นอันนี้เรื่องของปัตตานีอย่างเดียวนะอย่างอื่นผมไม่เอาเฉพาะปัตตานีอังคารอย่างเดียวนะ ที่ติดต่อไว้เนี่ยเขากลับมาไหมเขากลับมานะเพราะว่าเขามาทับรักเนี่ยแสดงว่า เกิดความสำเร็จเรื่องของ คู่ครองเกิดขึ้นก็ได้ นะฮะ คู่ครองดาวดวงเดียวแล้วเอากลับเข้ามาเรื่องการทำงานนี้บ้าง อังคารคือคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาไอ้คำว่าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ย ไปเจอเพื่อนมาร่วมลงทุนไปเอาญาติมาร่วมลงทุนก็ได้ หรือคู่สัญญาคือธนาคารก็ได้นะครับ อันนั้นเนี่ยเจ๋งๆเลยเอาบ้านไปเข้าเพื่อเอาเงินมาลงทุนเอารถไปเข้าเพื่อเอาเงินมาลงทุน อังคารจะเป็นธนาคารทันทีเลยคือปัตตนิ นะฮะคู่สัญญา ประมาณอย่างนี้ อาจเป็นไปได้ว่าเนี่ย มีปัญหาอะไรให้แก้ และ กำลังจะร่วมลงทุนอะไรกับใครหรือเปล่าช่วงนี้ ดูอย่างเงี้ยจะร่วมลงทุนอะไรกับใครหรือเปล่า นะฮะเป็นไปได้นะสำหรับพฤษภนะฮะ อ่ะธนูเป็นใครธนูเป็นใคร ธนูมีใครอยู่ไม่ใช่เป็นใครธนูมีใครมาอยู่มีดาวพุธครับ ดาวพุธเนี่ยมาจากสองเจ้าเรือนอันดับแรกเลยสำคัญ การเงินฮะที่มิถุนนะฮะ การเงินมาอยู่ธนู ธนูเนี่ยเป็นภพมรณะ <coughs> นะฮะการเงินมาสู่ภพมรณะ จะบอกว่าเสียเงินไหมทายได้ครับและคิดว่าจะทายอย่างนั้นด้วย มีเรื่องเสียตังค์นาทีนี้ นะฮะมีเรื่องเสียตังค์นาทีนี้ นะการเงินตกมรณะนะฮะมีเรื่องเสียตังค์นะฮะแต่ ไอ้คนเรามันเสียเงินเนี่ยมันเสียสองอย่างฮะ เสียแล้วเกิดประโยชน์กับเสียแล้วไม่ได้ประโยชน์ก็ได้ <laughs> นะแต่ตรงเนี้ยมาดูซิมันเสียแล้วเกิดประโยชน์ไหม <coughs> อาจจะทายร่วมจาก ตรงนี้ด้วยก็ได้ฮะที่ตัวเองไป เรื่องของการทำงานเนี่ย นะฮะตัวเองไปมีอะไรให้ทำมากขึ้นกว่าเก่าเนี่ย ในส่วนการเงินตกมรณะเนี่ย จะทายว่า เงินที่เก็บเอาไว้ถึงเวลาแล้วที่จะเอาออกมาใช้ทายอย่างนี้ครับผมจะทายอย่างนี้ถึงเวลาแล้ว ที่จะเอาเงินที่เก็บเอาไว้นำออกมาใช้ นะฮะเพื่อลงทุนอะไรหรือเปล่า นะฮะแต่งานนี้ขอบอก ถ้าดูให้อย่างนี้นะ น่าจะต้องมีหุ้นส่วนละ งานเนี้ย นะอาจจะคู่ครองเป็นหุ้นส่วนก็ได้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเป็นหุ้นส่วนก็ได้ นะฮะ หรือหุ้นส่วนที่นี้ ฉันทำคนเดียวแต่หุ้นส่วนฉันคือธนาคาร เพราะคุณไปขอสินเชื่อเขาไว้ไหมเพื่อเอามาทำในส่วนนี้ก็เป็นไปได้ ธนาคารก็จะเป็นหุ้นส่วนของคุณทันทีเลย เพราะว่าอังคารอยู่ตรงนี้ น่าจะมีหุ้นส่วนแล้วล่ะ นะฮะน่าจะมีหุ้นส่วนแล้วล่ะอังคารอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่หุ้นส่วนเป็นใครอะไรยังไง ก็แล้วแต่ พฤษภแต่ละท่าน นะฮะ ทีนี้พุธเนี่ย <coughs> ยังมาจากเจ้าเรือนปุตตะด้วย นะฮะปุตตะมรณะ อันนี้ ระวัง ลูก ป่วยได้นะหรือ บุตรหลานในบ้านก็ได้บริวารนะฮะบุตรหลานในบ้านเนี่ย มีความเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนนี้ก็ดูแลกันไปฮะนะฮะป่วยก็หาหมอนะฮะป่วยก็หาหมอนะฮะดาวเขาก็แค่ มาอยู่ตรงนี้เป็นอันว่า ทายได้เฉพาะบางท่านบางท่านส่วนใหญ่ๆไม่ค่อยเป็นนะฮะ จะมีส่วนน้อย นะเท่าที่เคยเจอนะส่วนน้อยนะฮะเพราะว่าเขาเป็นดาวจรเขาจรปีหนึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะก็บางท่านก็เข้าต้องดูว่าพุธชั่วโมงเนี้ยพุธดีพุธร้ายล่ะของคุณนะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไง นะฮะ มันไม่เหมือนกัน ถ้าเขาพุธดีก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกถ้าพุธร้ายเนี่ยก็อาจจะมีลูกหรือลูกน้องบริวารเกิดความเจ็บป่วยได้ทายได้อย่างนั้นเหมือนกันนะฮะปุตตะมามรณะเนี่ยนะฮะ ปุตตะเนี่ยนอกจาก จะเป็นเรื่องของบุตรบริวารและปุตตะยังเป็นการลงทุนใหม่ๆด้วยครับ การลงทุนใหม่ๆมามรณะเนี่ย จะบอกว่าเอ๊ะการลงทุนเสียหายไหม ทายได้เหมือนกันนะ แต่จะทายเนื้อเดียวอย่างนั้นก็กระไรอยู่นะฮะเพราะเรายังไม่รู้เลยเอ๊ะพุธของคุณน่ะดีหรือเปล่า พุธดีไม่ดีอ้าวไปดูทักษาเอา มาเป็นอะไรล่ะ มาเป็นกาลีนั่นแหละไม่ดี นะฮะ มาเป็นบริวารเป็นอายุกลางๆไม่ได้ไม่เสียพื้นๆไม่ถือว่าเสียฮะแต่ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรเป็นเดชเป็นสีอันนี้โดดเด่นดีงามนั่นพุธดีไม่ดีดูตรงนี้ประมาณนี้นะฮะ และ ติดค้างเลยเมื่อกี้ <laughs> ถึงไหนแล้วถึงอะไรนะ การลงทุนใหม่ๆ ความรักใหม่ๆก็ได้นะฮะความรักใหม่ๆตกมรณะ มีการเรียกว่าอาจจะ ทิ้งช่วงกะช่วงคุยมาอยู่ๆอ้าวเฮ้ยหายไปได้เดี๋ยวพอดาวพุธย้าย เดินไปอยู่มังกรอีกไม่นานหรอกเดี๋ยวก็เดินไปอยู่มังกร เอ๊ะกลับมาใหม่ <laughs> ว่าอันนี้ได้เพราะอะไรปัตตานียังทับรักอยู่อีกเป็นเดือน ปัตตานียังทับรักอยู่อีกเป็นเดือนนะเขายังอยู่ฮะไม่ไปหรอกแกเนี่ยพุธคือวาจาก็ได้นะพุธคือวาจาก็ได้แกไม่คุยใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวพุธสักพักหนึ่งไม่กี่วันหรอกเดินไปมังกรเดี๋ยวคุยแล้วอังคารยังอยู่วางใจได้อังคารยังอยู่นะฮะไม่ไปไหนนะหรือการลงทุนใหม่ๆก็ได้ฮะ นะ การลงทุนใหม่ๆก็ได้นะปุตตะเนี่ยมาสู่มรณะนะฮะไอ้คำว่ามรณะเนี่ยมันจากไปได้ไหมมันจากไปแหละอันดับแรกอะแต่มันยังมีเรื่องอื่นๆอีกเช่น ปุตตะมรณะ ยินดีกับสิ่งที่เก่ายินดีกับเรื่องเก่าๆที่ทำเอาไว้ก็ได้ครับ อันนี้ทายอย่างนี้ได้นะทายได้เลยนะ ยินดีกับเรื่องเก่าๆที่ทำเอาไว้ นะเช่นเนี่ยคุณไปติดต่ออะไรคือคุณไม่ได้ติดต่อวันนี้สักหน่อยอาจจะมีการติดต่อมาอย่างที่บอกอะตั้งแต่อังคารถอยหลังปลายปีที่แล้วหรือเปล่า ก็ถือว่าเป็นเรื่องเก่าๆชนิดหนึ่งนะฮะและปุตตะมามรณะมีความยินดีกับการกระทำเก่าๆที่ทำเอาไว้ก็ได้นะครับ ทายอย่างนี้ได้เลยนะฮะ ทายอย่างนี้ได้เลยนะฮะเคยทายถูกด้วยยืนยันถึงบอกว่าทายได้ไงเพราะมันทายถูกมาก่อนมันก็ต้องบอกว่าทายได้สิ มันใช้ได้ผลมาแล้วไง มันใช้ได้ผลมาแล้วไงมันเลยถามว่าใช้ได้ไหมต้องใช้ได้เพราะใช้ได้ผลต้องใช้ได้ยืนยันฮะจัดน้อยมาก อันนั้นแล้วแต่มันเคยเกิดเหตุนี้ขึ้นอย่างนี้และเป็นจริงๆต้องทายว่าทายได้เกิดความยินดีในเรื่องของสิ่งเก่าๆที่ทำเอาไว้ เราต้องดูด้วยนะ ว่ามันอยู่เนี่ย คุณมาอยู่ตรงเนี้ย คุณกำลังมีอะไรให้ทำอยู่เป็นพิเศษเนี่ย นะฮะคุณกำลังทำอะไรอยู่เป็นพิเศษและมาอยู่อย่างนี้ ทายอย่างเงี้ยพอได้ นะฮะดูดาวอื่นด้วยทำไมได้เกี่ยวอยู่โดดขึ้นมาตุ้ม ไม่ได้ทำอะไรแล้วมึงยินดีมึงจะยินดีกับเรื่องอะไรวะไม่ได้ทำอะไรนี่ไง ต้องดูดาวอื่นว่าที่ไปที่มาเอายังไง อันอย่างเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยพอทายคำนี้ได้ อย่างนี้มันทายได้อย่างนี้นะฮะมาดูอาทิตย์ อาทิตย์มาจากราศีสิงห์ฮะพันธุครับ นะฮะ พันธุมาสุภะ พันธุคือพ่อแม่พี่น้อง บ้านที่ดินรถยนต์ นะเราอันนี้คือหลักๆนะยังมีอย่างอื่นอีกพันธุคืออย่างนี้ประมาณนี้ พันธุมาสู่สุภะสุภะคือความสำเร็จฮะ คันลองชีวิตก็ได้การใช้ชีวิตของฉันก็ได้ นะฮะเสาก็ยังอยู่รออยู่สุภะเป็นเกษตร นะฮะสุภะเป็นเกษตรนะฮะพอสุภะเป็นเกษตรเนี่ย คันลองชีวิตเกิดความมั่นคงไหมได้นะครับนะฮะหรือความสำเร็จที่มั่นคงทายได้นะครับและ พันธุเนี่ย มาทับสุภะเนี่ยและสุภะก็อยู่อย่างเงี้ยอาทิตย์กับ เสาเนี่ย อันนี้คู่ธาตุไฟอยู่ด้วยกันได้ไหมอยู่ด้วยกันได้สิคู่ธาตุเดียวกันจะทะเลาะอะไรกันนักหนาเสาว่าเสานักเลงนักเลงเนี่ยอาทิตย์มาไม่ว่ากันนะ บางทีฉันก็เป็นศัตรูกับเธอเหมือนกันนะ <laughs> อะไรเงี้ยคือดาวมันต้องดูจังหวะจะโคนด้วยนะ ฮะ ว่าเมื่อไหร่ฉันจะทะเลาะกับเธอแล้วเมื่อไหร่เราพอคุยกันรู้เรื่อง ไม่ถึงขนาดดีกันจูบปากกันไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะแต่ก็ เราก็รู้จักกันมาก่อนอะไรประมาณนี้เราก็รู้จักกันมาก่อนนะจะอะไรกันนักหนา ประมาณนี้ได้นะอาทิตย์ตรงนี้ประมาณนี้ได้นะครับนะฮะเสาร์ตรงนี้กับอาทิตย์เนี่ยพอคุยเรื่องนี้ได้ นะไม่ใช่ฉันกับเธอเนี่ย นะถึง คือฉันจะเล่นงานเธอตลอดเนี่ย นะฮะเพราะว่า เสาเนี่ย จำผิดไหมเนาะเขาคือพญาครุฑหรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดนะฮะแล้วก็มาเที่ยวกินนาคอะไรพวกเนี้ย นะฮะคือบางครั้งอ่ะเสาก็เป็นศัตรูกับ อาทิตย์ในบางโอกาสในบางโอกาสในบางมุม ในบางเรือนด้วย ในบางเรือนด้วยนะฮะแต่เสาร์อาทิตย์เนี่ย ส่วนใหญ่ก็ได้ฮะเขาเป็นคู่ธาตุซะมากกว่าที่เคยเจอนะส่วนใหญ่เนี่ยไม่ถึงขนาด จะ ช่วยเหลือกันแบบคู่มิตรอะไรไม่ถึงขนาดนั้นฮะแต่เฮ้ยพอจะมากุมกันได้บ้าง นะพอจะกุมกันได้นะเสาร์อาทิตย์พอกุมกันได้พอกุมกันได้แสดงว่าอยู่ตรงเนี้ย เสาร์ก็ไม่ได้ว่าอะไรอาทิตย์หรอก นะเสาร์ก็ไม่ได้ว่าอะไรฉะนั้นอาทิตย์ก็ไม่เสียเท่าไหร่ นะพันธุมาสุภะเกิดความสำเร็จเรื่องของบ้านที่ดินรถยนต์ครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง แล้วแต่คนนะเนี่ยอันเนี้ย เกิดความสำเร็จในเรื่องนี้หรือ การลองชีวิตคือการใช้ชีวิต ช่วงนี้ฉันมีพันธุมาเนี่ย ขับรถบ่อยก็ได้นะครับ นะฮะขับรถบ่อยก็คือ เดินทางเนี่ยมีการกระทำอยู่ไงต้องใช้รถในการเดินทางไหม มากกว่าปกติไหม ต้องใช้รถมากกว่าปกติไหมทายได้นะครับ นะฮะ เนี่ยไปอยู่พันธุมาอยู่ไอ้สุภะเนี่ยและตัวเองอยู่ภพการงานเนี่ย นะฮะ ขับรถไปแท็กซี่เลยช่วงนี้ วิ่งแบบหรือว่าใช้ต้องเดินทางโดยรถโดยยานยนต์ก็ได้อะ ต้องเดินทางโดยยานยนต์ก็ได้ นะฮะแต่ไม่อย่าทิ้งเรื่องของบ้านและที่ดินนะฮะอาจช่วงนี้สัมพันธ์เกี่ยวกับบ้านที่ดินเป็นพิเศษก็ทายได้นะฮะไม่ผิดอะไรแล้วก็ถูกด้วยแต่ผมเนี่ยจะยกแม่น้ำทั้ง5ทั้งหมดเนี่ย ก็คงจะกินเวลาเยอะอะเอายกตัวอย่างเช่นอะใช้รถก็ละอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมก็ยกตัวอย่างสักหนึ่งอย่างแต่บ้านที่ดินครอบครัวพ่อแม่ช่วงเนี้ย ใกล้พ่อแม่พี่น้องได้ทั้งนั้นครับ นะฮะ พันธุมาสุภะแล้วไม่เกเรอย่างเงี้ย ถ่ายได้นะฮะถ่ายได้นะฮะเนี่ยตัวเองอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วพระรหัสเป็นใครล่ะ ปีนี้นะ ตั้งแต่สงกรานต์ปี65มาแล้วถึงสงกรานต์ปี66เลย พฤษภเนี่ยคุณได้พฤหัสดีงามฮะพฤหัส11ฮะ จะมีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชู เมื่อถึงเวลาเดือดร้อนนะ เมื่อเดือดร้อนทีไรมักจะมีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชูเกณฑ์นี้เฉพาะพฤษภในปีในสงกรานต์65ถึงสงกรานต์66เกณฑ์นี้พฤษภได้คนเดียวนะบอกก่อนคนอื่นไม่เกี่ยวฮะเรื่องนี้ของฉันเลยแบบนี้ฮะเรื่องนี้เรื่องดีๆเนี้ย ของฉันนะฮะพฤหัส11นะฮะ เมื่อเดือดร้อนก็จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูหรือช่วยเหลือกำลังจะจมน้ำห่วงยางจากไหนลอยมาโดนมือปุ๊บจับขึ้นได้ประมาณอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณอย่างนั้น นะฮะ แล้วเป็นเกษตรอีกต่างหากด้วยช่วยแน่ๆล่ะ ถ้ามีปัญหาช่วงนี้ มีตัวช่วยแน่ๆล่ะนั่นประมาณนั้นนะฮะ พระรหัสเนี่ยยังมาอีกเรือนหนึ่งมาจากธนูนะฮะธนูคือ มรณะ นึกไม่ออก <laughs> ต้องนับนึกไม่ออกนะฮะมรณะ มรณะ มาลาภะนะฮะมรณะมาลาภะนะฮะ ในส่วนเสียเนี่ย ก็คืออาจจะ มีความเจ็บป่วยเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเนาะเนาะ <laughs> ถ่ายได้นี่แล้วเป็นเคยเป็นอย่างนั้นด้วยนะฮะแต่ก็พูดผ่านๆไปนะเอาสิ่งดีๆงามก็ได้ชอบกัน <laughs> นะฮะ มีเงินมาอยู่มรณะมรณะไปสู่ลาภผลแสดงว่า นี่ไงเริ่มยืนยันได้แล้วว่า ไอการลงทุนในช่วงนี้ มันออกดอกออกผลได้ในภายภาคหน้านะ ทายอย่างนี้ นะฮะทายช็อตเดียวเมื่อกี้บอกเสียตังค์ใช่บอกแล้วไงเสียอาจจะเสียในสิ่งที่ดีงามคือจ่ายเพื่อให้เกิดประโยชน์เนี่ย นี่แหละ ไอ้ที่คุณจ่ายในช่วงนี้ มันจะไป ออกดอกออกผลให้ราบให้ผล ในภายภาคหน้า หว่านพืชผลได้หวังผลแน่แหละหว่านพืชครั้งนี้ได้หวังผลแน่แหละเกิดประโยชน์แน่แหละ เนี่ยฮะเกิดประโยชน์แน่ ประมาณอย่างนี้นะฮะประมาณอย่างนี้ และ อีกดวงหนึ่งคือราหู นะฮะ เจ้าเรือนการงาน ไปสู่ วินาศนะ ตรงนี้นะฮะ การงาน ไปสู่วินาศเนี่ย งานที่ทำอยู่เนี่ยไปสัมพันธ์อะไรต่างถิ่นแดนไกลไหม ต่างจังหวัดต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยถึงบอกว่าต้องใช้รถไงถ้าทางจะอยู่ที่ไกลๆแล้วมันแสดงว่ามันค่อนข้างจะไกลไองานที่ทำเนี่ย น่าจะไกลไหม เพราะถึงต้องใช้รถในการเดินทางที่ทายเมื่อกี้ใช้รถเดินทางบ่อยๆเนี่ยนี่ไง น่าจะอย่างนั้นแล้วล่ะ แสดงว่า หรือบางทีพูดง่ายๆว่า ต้องมีขับรถกันแหละงานนี้ไม่ได้ใกล้ๆอ่ะ พอที่จะ ต้องใช้คำว่าต้องใช้คำว่าเดินทางอ่ะ น่าจะอย่างนั้นอ่ะนะหรืออาจจะเป็นจังหวัดใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ย นะแต่พอจะมีระยะทางอยู่บ้างล่ะใช้คำนี้ก็ได้พอจะมีระยะทางอยู่บ้างล่ะ นะการติดต่อครั้งนี้เพราะว่าการงานไปวินาศเนี่ยแสดงว่าติดต่อทางไกลแล้ว หรือว่าต้องเดินทางไกลแล้วเนี่ยรถมาอยู่ตรงนี้ด้วย นะฮะอยู่อย่างนี้ด้วย น่าจะประมาณนี้นะฮะ ลัคนาพฤษภอยู่แถวๆนี้ จะให้พฤษภเนี่ยเหมือนกันกับที่ทำนายเนี่ยไม่ได้อ้าวแล้วทำนายมาทำไมล่ะ <coughs> ก็ไอ้ที่ทำนายเนี่ยมันเป็นดาวจรผมทำนายจากดาวเนี่ยมฤตยูไม่ได้เขียนจันทร์ไม่ได้เขียนนะเพราะว่าจันทร์เดินราศีละ2 วันครึ่งทายวันนี้พรุ่งนี้ก็เปลี่ยนแล้วมฤตยูเนี่ย ทายอย่างเงี้ยทายไป7 ปีเรื่องเดียวอะเพราะอะไรเขาอยู่ยังไงเขาก็อยู่อย่างนั้นนะ7 ปี <coughs> มีเดินหน้าถอยหลังบ้างนะตอนนี้อยู่เมษ นะฮะเดี๋ยววันที่8 มีนาก็ไปอยู่พฤษภแล้ว นะฮะ อยู่ในนี้ก็อยู่7 ปี ทายทุกเดือนนะฮะ ก็ซ้ำๆอีกอย่างหนึ่งมฤตยูผมก็มีคลิปต่างหากอยู่แล้วย้อนกลับไปหาฟังเอาได้ฮะในคลิปผมมีฮะมฤตยูเฉพาะพฤษภทุกราศีเลยผมทำไว้ต่างหากไว้แล้ว นะสำหรับมฤตยูมีไปดูเอาเองแล้วกันดูได้เลยค้นหาได้ฮะเฉพาะท่านเดียวเลยเพราะว่าเขาอยู่ตรงนี้7 ปีคำทำนายต้อง ไปเรื่องเดียวเลยคนเดียวเลยได้ทายอย่างนั้นได้นะฮะ จะให้พฤษภทุกคนเหมือนกันมันไม่ได้เพราะว่า1ทักษะนะเหมือนกันไหมง่ายเห็นไหม คุณกับเพื่อนคุณที่เป็นสมมติคุณมีเพื่อนเป็นราศีลัคนาเดียวกันพฤษภเหมือนกันไปถามเนี่ย ปีนี้คุณลัคนาเนี้ยคุณอาจจะ ทักษะหนึ่งเพื่อนคุณก็ทักษะหนึ่ง นะเพราะว่า1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ย นะฮะ แต่ละปีทักษะก็จะเปลี่ยนทุกๆวันเกิดคุณนั่นแหละ ทีนี้ทักษะขยับไปความหมายก็เปลี่ยนอ่ะยกตัวอย่างไม่เชื่อลองดู อาทิตย์เนี่ยมาจากพันธุใช่ไหม ถ้าพันธุเป็นสีแสดงว่า เรื่องเกี่ยวกับบ้านที่ดินรถยนต์เนี่ยให้คุณประโยชน์เลยทีนี้ คุณเนี่ยขับรถเนี่ยเกิดประโยชน์เลยขับรถเนี่ย ใช้สอยได้อย่างเต็มที่เลยใช้ได้เกิดประโยชน์เลยถ้าเป็นกาลี จะขับรถไปติดต่อเหมือนเดิมอะขับรถติดต่อโอ้โหรถเสียมั่งหลงทางมั่งเอายางแตกบ้าบอคอแตกเฮ้ยติดขัดจังเว้ยเฮ้ย ถ่ายได้อย่างนั้นกาลีไง นะฮะคือคุณก็ต้องคือคำทำนายมันเหมือนเดิมมาแหละมันไม่ได้เปลี่ยนคุณก็ต้องใช้รถเนี่ยแหละเพื่อการติดต่อทางไกลอะไรของคุณเนี่ย แต่มันติดต่อแล้วมันราบรื่นขับแบบไม่มีปัญหาเลยฟิวถึงจอดเสร็จเรื่องแล้วฟิวกลับบ้านเรียบร้อยดีโอเคทุกอย่างหรือฟืดอ้าวจอดข้างทางอ้าวเฮ้ยยางแบนเปลี่ยนยางนี่ก็เป็นกาลีชนิดหนึ่ง <laughs> นี่ก็เป็นกาลีชนิดหนึ่งนะฮะนะขับไปอ้าวนู่นนี่นั่น ให้ต้องแก้ไขคือฉันต้องไปแก้ไขเรื่องงานแกให้ฉันมาแก้ไขเรื่องรถด้วยเหรอ อยู่ประมาณนี้อารมณ์นี้ นะฮะ พันธุมาสุภะ มีความเดือดร้อนด้านบ้านที่ดินรถยนต์ร่วมด้วยหรือ มีทางบ้านมาขอความช่วยเหลือจากคุณก็ได้ นะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมแค่เอาทักษะจากสีเป็นกาลีเรื่องก็เปลี่ยนแล้ว อยู่ในหัวข้อเดียวกันนั่นแหละ เหมือนกันนี่แหละทายแต่มันมีไส้ในเสริมเข้ามาว่าวุ่นวายกับไม่กับราบรื่นอะไรอย่างเงี้ย อีกอย่างหนึ่งสำคัญกว่าทักษะอีกสำคัญกว่าทักษะคือดาวเดิมครับอันนี้ยืนยันเลยนะทักษะเป็นตัวประกอบนะครับผมจะบอกให้ในการทำนายดาวดวงเนี่ย นะทักษะนี่เราดูประกอบ ไปถามว่าแน่นะมาอย่างเงี้ยเฮ้ยดีร้ายว่า ไหนบอกที่ไหนบอกที่ดีหรือร้ายอะไรอย่างเงี้ยนี่คือท่านทักษะนะแต่ถ้าจะสำลิดผลจริงๆคือดาวเดิมครับ <coughs> นะฮะแต่ละช่องเนี่ยใครมีอะไรอยู่ตรงไหน นะครับ ใครมีอะไรอยู่ตรงไหนนะฮะเช่น ธนูเนี่ย เงิน จากไปเอาเงินไปลงทุนเงินจากไปจะสุดท้ายก็จะมางอกเงยที่ทายเมื่อกี้ ลองมีอะไรแย่ๆอยู่แถวนี้สิ ลองดูสิ ตุ๋มเลยไอ้เงินที่บอกว่าจะไปงอกเงยเดี๋ยวไอ้ที่งอกเงยเนี่ยก่อนงอกเงยเนี่ย มีปัญหาอะไรในทางการเงินไหมเช่นหาเงินไม่ได้ไหมหรือนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าอะไรมีดาวร้ายสัมพันธ์ถึงราศีธนูเดิมอยู่ มีใครรออยู่ มีใครรออยู่รอกลุ่มรอเล็งและไม่ถูกโลกกับดาวพุธหรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆ แต่เป็นดาวที่ไม่ให้คุณเอาอย่างนี้เป็นดาวที่ไม่ให้คุณ ส่งกระแสมาที่ธนูแล้วก็มิถุนเนี่ย นะฮะไอ้เงินคุณอยู่ตรงนี้เดือดร้อนสิรออะไรฮะ นะฮะไอ้ตรงเนี้ย ยังไงก็งอกเงยฮะไม่ใช่ไม่งอกเงยยังไงก็งอกเงยแต่ไอ้ก่อนงอกเงยเนี่ยที่ว่าลงทุนลื่นๆแต่ทีแรกอะ พอดาวร้ายมาไม่ลื่นแล้ว เกิดปัญหานะฉันต้องมาแก้ปมตรงนี้ก่อน เมื่อแก้เสร็จตรงนี้ถึงได้เกิดนะถ้าแก้ไม่ได้อันนี้ก็ฟาวไปนะครับบอกก่อน แต่ถ้าเดิมมีดาวดีสัมพันธ์ถึงล่ะ ไอ้ที่สะดวกอยู่แล้ว เฮ้ย เพิ่มทุนไหมวะได้มากขึ้น ถ่ายได้นะถ่ายได้นะแต่อย่าไปเชื่อผมในเรื่องเพิ่มทุนนะเอาที่คุณคิดเอาเองนะผมไม่เกี่ยวนะ <laughs> ผมไม่เกี่ยวนะผมทายแต่ถ้าดาวมาสมพงษ์อย่างนั้นอ่ะ มันก็พอจะได้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย ลงทุนในสิ่งที่ดีนะครับ <laughs> ไม่ใช่แทงหวยเพิ่มอะไรเงี้ยผม <laughs> ไม่ได้บอกอย่างนั้นนะลงทุนส่วนใหญ่ลงกับงานเนี่ย เสียก็เสียไม่ค่อยจริง เพราะว่า เราทำงานเนี่ยเราจะรู้นะว่า ช่วงนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยประคองได้เพราะว่ามันจะค่อยๆมีความเสียหายเราก็จะไปแก้ในส่วนนั้นใช่ไหมมันเหมือนกับทิศทางที่มันชัดเจนอ่ะแล้วมันจะค่อยๆช้าๆเรื่อยๆดีก็ค่อยๆดีร้ายก็ค่อยๆร้าย นะเราจะค่อยๆเห็น แล้วไปแก้ไขไปทำให้เสียน้อยได้อะไรอย่างเงี้ยนี่คืองานที่ทั่วๆไปอะไรเงี้ยนะฮะมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะถ้ามีดาวดีความราบรื่นในการลงทุนก็เกิดขึ้นสูงมากล่ะ ทำให้เกิดลาภผลตรงนี้ ได้ดีขึ้นนะฮะถ้ามีดาวเดิมส่งผลเนี่ย แต่ละช่องเนี่ย ที่ดาวจรอยู่เนี่ย เขาทักษะอะไรล่ะ เขามีอะไรสนับสนุนไหมหรือมีอะไรจ้องทำร้ายไหมเรื่องราวก็จะพลิกไปตามดวงนั้นดวงนั้นดวงนั้นตามดาวเนี้ยพลิกเรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนั้นเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ครับการทำนายดาวการทำนายดวงอ่ะเป็นอย่างนี้ นะมันต้องดูประกอบคือจรน่ะว่าอย่างไรแล้วเดิมล่ะส่งผลอย่างไรทักษะล่ะ เอาดีไหม ร้ายไหมมายังไงช่วงนี้มายังไงมาดีไหมมาร้ายไหมอะไรอย่างเงี้ย ประมาณอย่างนี้ นะฮะประมาณอย่างนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปครับขอบคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ